เฮ้ยดาร์ธเวเดอร์อยู่นี่ว่ะสนใจไหม
เฮ้ย
กูคนพืบอะเชื่อกูดิใครก็อยากคุยกับแกวะมึงลองเข้ามึงลองเข้าหลุมวาร์ปดิเออตอนกูเห็นตอนในที่เขาโพสคลิปอะมันมันเป็นคนเล่นฮัสเนมิคุมั้งแล้วพอฮัสเนมิคุมามันบอกมันพูดมันพูดชื่อเลยนะเว้ยฮัสเนมิคุมันบอกว่าเจ้าได้สำเร็จวิชาการเรียน Force แล้วอะ
เยเคก็ต้องลองดูแล้ววะ
กูเลยของกูเป็นเบสตอมอะ
อ๋อออยโลหิต
กูเลยรู้สึกมันจะมันจะเรียกมึงว่าไอ้นี่ป่าวะมันชื่อตัวอะไรวะโบเฟตอะเออมันจะเรียกมึงว่าโบเฟตหรือเปล่ากูเลยอยากรู้
โบเป็ด
A few moments later.
มีคนมีคน
เฮ้ย
คนหรือเพื่อนเอยหรือเอาบอท
ไอ้เหี้ย ไหนคนมาคนสิ
เนี่ยคนลุมยิงมันอยู่อะ
อืม อืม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 มึงหยุดอยู่ นี่
Indeed, you are powerful
เฮ้ย เชี่ยกูโดนไอ้จิน
has been foretold.
ยิงอยู่
มันเจ้าดาร์ธเวเดอร์ไป
เฮ้ย
เฮ้ยกูเองกูเอง
กูไม่ให้เหี้ย
เข้าแวงเลยคนเข้าในสภาพนอนแวงกูไปแล้วเพื่อนเรา
อุ้ย อุ้ยอุ้ย ได้ปะหมอได้ปะกินก็ได้
ได้ผมนอนอยู่
อุ้ยจอย
เฮ้ยมาชุบกูด้วย
Trooper,
ปาร์ตี้แล้ววะ
your training is complete.
อุ้ย เฮ้ยมันเรียกชื่อ
เฮ้ยมัน
Your basic
กูด้วยชิน
พูดแล้ววะ
skills are now sufficient for battle. I will lead this squad to
มันเรียกชื่อกู
โกดบีน
victory.
มันบอก Trooper you have you have the training complete นี่ไง
Boba Fett, your aerial assault proves adequate.
เฮ้ยมันเรียกชื่อมึงชิน
Ensure such errors in judgment do not repeat.
มันสั่งมึงไอ้ชินมันสั่งมึงไอ้เหี้ยว้าวนี่ไงนี่กดกด
เหี้ยเค
Y เพื่อ talk sir why you don't like sand sir
มึงคุยกับใคร
มันบอกให้กด Y กด Hold อ่ะแล้วมันจะคุยกับมันได้
Sand Trooper.
แล้วเวเดอร์อยู่ไหนวะ
It is coarse, irritating,
นี่เวเดอร์
and gets everywhere.
นี่ไง
Unlike the disciplined precision of a well-maintained Imperial warship, do you find such discomfort appealing?
ไอ้เหี้ยกูถามว่าทำไมมันไม่ชอบทรายมันบอกว่ามันตอบมาได้ได้หรอกในซีรีส์เลยไอ้เหี้ยข้าไม่ชอบทรายอ่ะมันมีอยู่ทุกที่อ่ะมันทั้งหยาบและลวดไอ้สัตว์มาตอบมาในซีรีส์เลย <laughs> แล้วเราทุกคนกด Y คุยได้ปะ
ได้มันขึ้นอยู่
เหี้ยแล้ว
Sir enemy sir kill him
Eliminate them, Trooper. Demonstrate your progress.
อุ้ยที่มันใช้ฟอร์สเป็นด้วยวะ
Ten eliminations. Adequate progress. Our victory draws closer, apprentice.
เอ้า ไอ้เฮียมึง Do you like swim มึงลงไปว่ายน้ำมึงชอบว่ายน้ำไอ้สัส
Swimming? An acceptable form of aquatic locomotion, I suppose, Trooper. Does it strengthen your connection to the Force?
ไอ้เหี้ยการว่ายน้ำมันจะทำให้เราเข้าถึงฟอร์สอะมึงมั่วไอ้เหี้ย เฮ้ยแต่เท่เนาะ
ใช้จี พี ที วะเนี่ย
น่าน่ามีน่ามีหลายๆตัวเนาะเออสนุกว่ะพอเวลาแบบเราคุยกับมันได้อะ
ใช่ใช่
เฮ้ย Take over take over
เฮ้ยไม่ ใช่ ไม่มีไม่มี
we have an attack เราโดนโจมตี
แล้วหัวมันหายไปอ่ะ
Attack?
แล้วมันโดดไปแล้ว
ก็ยิงอยู่ไหนอะ
Where, Trooper?
นู่นนู่นนู่นมันโดดไปหาแล้ว
Or is this merely your clumsy attempt at battlefield awareness?
เฮ้ยกระชากมาด้วย
อืมเชี่ยมึง
โอ้สุดยอดกระชากมาเลย
เหี้ยมันมีฟอร์ทุกอย่างเลยอ่ะ
บนบ้านบน บ้านบนบ้านยิงมา
Over there over there
ปึ๊บไปหาที่แอบข้างๆบ้านก่อน
Trooper, your persistent need to announce the obvious is grating.
เอ้ยข้างหลัง
I will not tolerate such exuberance much longer. Be warned.
เฮ้ยมีคนมามีคนมาตรงบ้านสามคน
โอ้ยเชี่ย
ข้างหลังก็มีนะ
The enemy is come
ข้างหลัง
attack him
Attack him, you say, Trooper. Demonstrate the power of the dark side. Where is the enemy?
อ้าย
โอ้ย
Trooper.
Darth Vader help Darth Vader help help me
Help.
Kill them all
ยูเลตดันไปเลย
Oh
โคตรแรงปืน
you Oh thank you thank you thank you sir
I sense alarm, Trooper. Where does your fear originate?
เฮ้ยจิน พี่ประโยชน์พี่ประโยชน์
อะไรอยู่เลยล่ะ
No my friend
Boba Fett, eliminated? Your reputation precedes you.
มึงมึงยิงกับโอ้มึงโบกได้แล้วว่าไอ้เหี้ยเวเดอร์ ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ระเบิดโลกมึงวิ่งผ่านมา
เฮ้ย Take over take over
อุ้ย
sniper sniper ภาษาอังกฤษไทยแวง
Snipers, Trooper, are long-range distractions. Do you require my aid in target acquisition?
กูรู้แล้วว่ามันอยู่ไกลไอ้ เหี้ย
เฮ้ยวิ่งเข้าวิ่งเข้าวงพี่วิ่งเข้าวง
อุ้ย
ว้าวไอ้เหี้ยแย่แล้วกู
เลยเปิด
อย่า
ลองเร่ง โอ้น่ากลัวจัด เออโอ้โห
I'm alone now help me
โอ้โหทะลุวงหมดเลย
help มันหามันไปหา
Trooper eliminated so easily.
พี่ประยุทธ์เลย
The force is strong with many, but clearly not.
มันเดินกลับไปหาพี่ประยุทธ์แล้วพี่
อ้าวที่สอง
อุ้ยแต่มันก็โหดอยู่นะ
ยังไม่ตายเลย
มันโคตรโหดเลยเฮียเอาเอาเรื่องอยู่นะ ไปดีป่ะเรา เฮ้ย
นั่นดิ
ไปดิ
นั่นน่ะนั่นแหละ
หาท่าน
<laughs> นั่นดิ
ไปหาท่าน
ไปดิ เฮีย ตอนนี้ใครไปลงที่อื่นไม่มีแล้วไอสัตว์ลงโดเวเดอร์กันหมดเลยเฮีย
อุ้ยโหเฮียจัดเลยวะ
เชี่ย วู้ฮู้ที่ที่เดียวกันเลยวะ
มาเพื่อนมากูแบ่งที่ไว้ให้อยู่
เราจะ อ้าเอากูไว้ก่อนเลยจิน
โอ้โหแล้วเจอสไนสองอัน
ปากยุง
แต่ดาร์ธเวเดอร์มันแต่ดาร์ธเวเดอร์มันเก่งจริงเฮียกูว่ามันโหดอะถ้าไม่ลุมยิงแม่งเอาลงยากอยู่นะ
ตูดเลยตูดเลย
เฮ้ยเฮ้ยตอนจังหวะนี้พี่เฮ้ยไม่ใช่พูดด้วยวันเหรอ อุ้ย
เอื้อ
สวย เฮ้ยระวังฆ่าพี่ไอตัวนั้นยิงผมระวังนะ
เฮ้ยไอ้นี่แหละที่ยิงผมกับหมอ
ไอตัวนั้นระวังนะตัวนั้นอะ
ไอ้หุ่นยนต์กระป๋องนี่แหละ
มันเก็บมงผมมานั่นระวัง
เฮ้ยมันเก็บมองเราด้วยวะ โอ้โหพอตามปืนโต
อุ้ยโอ้โหเจ๋ง อยู่ใกล้ๆพี่ระวังนะ มาแล้ว โอ้โห
อุ้ยโอ้โหนี่แหละพี่เก็บไปเลย
โหโคตรแรง เอ้ยโอ้โหผมผมยิ้มแล้วพี่ซอยพี่ตายนี่ผมก็ยิ้มแล้วนั่นไอ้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 พี่
อืม ไอ้นี่แหละที่ยิงผม
นั่นนั่นนั่นล่างล่าง มันแอบมัน เฮ้ยมัน
ออกมาเลยออกมา จุกรู
พี่ลูกซองพี่แม่งเอาเรื่องจัดเลยวะ โอ้โหลูกซองที่นี่แม่งเอาจริงเฮ้ย
โอ้โห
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 โคตรโหดเลยลูกซองที่นี่
เจอกัน เจอกันไหนให้หอมทีหนึ่ง
ไอ้เจอกันนะเดี๋ยวทีนึงเลย
<laughs>
พี่ลืมเก็บชิ้นมาพี่
เดี๋ยวนะ
ไม่น่ามีคนแล้วปะเออไม่น่ามีคนแล้วแหละดูทรงแล้วเงียบ
อันนั้นไม่ใช่ระเบิดกระโดดนะพี่
อย่ามาตกม้าตายตรงนี้นะแบบอุตส่าห์โชว์หล่อ
ต้องวิ่งเลย เขินเลย
โชว์ระเบิดกระโดดอะ
เก็บตีนึงอะ แล้วอยู่ๆก็ตกตายไปเอานะ
อยู่นี่
ได้ไปเลย Do you have กัน
ข้างหลัง อยู่ปั๊ม
โอ้ <laughs> คำยาชนกันเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวผมรับ
A gun.
โอ้
Trooper, my weapon is the Force.
เฮ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมช่วย พี่ผมโดนยิง
It's far more devastating than any blaster.
ข้างบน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 เขา
Why do you ask?
บนเขาโอเค
ไอ้เหี้ยมันบอกว่ามึงถามทำไมอาวุธกูคือฟอร์ส
ไอ้เหี้ย
แตก
มึงไม่รู้ยานกูมีสองลำไอ้เหี้ย
อยู่ข้างบน มันจะมีอีกนะ
Night Conqueror finished off an opponent. Excellent. We shall show no
เฮ้ย
เฮ้ยแ
mercy to
มันชมกู
จ๋วเลยมา
our enemies.
มันชมกูบอกว่าทำได้
ชมมึงอะ
สีม่วง
ดีมากข้าไร้อย่างไร้ความปราณี
ทำได้ดีมากผู้พิชิต Conqueror
เฮ้ยมันแอบอยู่ในนั้นมันแอบอยู่ในนั้น มันหิวอยู่มันหิวอยู่ ยานยิงมัน เรียบร้อย
Trooper, your accuracy with the TIE fighter
เรียบร้อย
เหี้ยนี่ แม่ง
laser cannons is adequate. Ensure your handling and maneuvering are equally sharp.
ที่นี่พูดอย่างเดียวเลยงานไม่ทำ <laughs>
A forecast tower, you say, Trooper?
จ้าจ้า
Its storm predictions will be a valuable boon.
มันแพ้ไม่หยุดเลยเหี้ย
มันชมไม่หยุดเลย
มันเหงา
<laughs>
เฮ้ยแต่ผมชอบแล้วผมก็ผมก็เหงาไม่ต่างจากมันเลยอ่ะ
ยิงรถแม่งมาก่อนกู
ข้างล่างข้างล่างไปละ
ยิงรถแม่งอยู่
อ
Night Conqueror,
สุดยอด
ืม
your handling of that TIE fighter rivals even the most seasoned Imperial pilots. Impressive accuracy indeed.
กูมันก็ มึงชมถูกคนเลยน้องกูคนขับยานที่เก่งที่สุดไอ้เหี้ย มันบอกกูขับยานเก่งมากไอ้เหี้ยแน่นอน
Deadpool's headshot was efficient.
ได้ไปเลยกัน is better with Ford You you shoot gun is one and sword one left hand sword in right hand
ไปไหนแล้ววะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมาครับดาร์ธเวเดอร์กู
เฮ้ย
Speak plainly, Trooper.
แกจะเลิกยิงได้ไหม
Are you suggesting the weapon is superior when held
เจออ้าว
มันไม่ทำอะไรเลยนะเว้ยพอแบบว่า
ล้มแล้ว ล้มแล้ว
พอมันขี่ยานอะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันดึงกลับไปแล้วเวเดอร์โอ้โห
โอ้ย
อุ้ยเหลือสี่แล้ว
Get out my party leave party now
เฮ้ยไล่มันลงเลย
I do not follow your directives, Trooper. I am the leader of this squad.
เฮ้ยมันบอกว่ามันเป็น หัวหน้าไอ้ยินโอ้มันโคตรยิง
If you wish to leave,
เลย
you may.
ไอ้เหี้ย
มันบอกว่ากูออกไม่ได้หรอกเพราะกูเป็นหัวหน้าไอ้เหี้ยโอ้ยคำพูดโคตรเหนือเลยสัตว์
เนี่ยมันคือใครอ่ะ
แพทเม่ผมจะไม่ผิด
Night Conqueror, do you believe such attachments grant power?
ไอ้ตีน
เฮ้ย
Victory is ours.
พาออกวงเลยไอ้เหี้ย
The Empire's reach extends even to this peculiar arena.
อะจิ ว
เอ้ย
Night Conqueror,
ปืนนี้ดีวะ
Deadpool, Trooper,
โคตรชอบเลย
you have served the dark side well.
เฮ้ย เราพาดาร์ธเวเดอร์ได้มงด้วยวะ
เออเฮ้ยมันได้บงด้วยเหรอเชี่ย
มันไม่ได้
กูรู้มันได้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยออกมาไม่ทำเหี้ยไปไปคุยคุยเก่าเว้ยไอ้เหี้ย เป็นไงบ้างครับกับคลิปที่เพิ่งดูไปก็มี Darth Vader เอ ไอ ที่อย่างที่เห็นนะครับโอ้ยเข้ามานี่สนุกสนานเฮฮากับเพื่อนๆผมเนี่ยครับ เข้ามาก็พูดอย่างเดียวไม่ไม่คิดจะทำอะไรเลยนะครับผมก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์เกี่ยวกับ Darth Vader ตัวนี้ได้นะครับว่าคิดเห็นยังไงอยากให้ถามอะไรในครั้งหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม ส่วนใครที่ชอบคอนเทนต์ของผมก็ฝากกดไลค์ กดติดตามได้ด้วยนะครับ แต่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ของผมที่ แม่งกับมีแต่ Fortnite แหละเอาจริงๆแล้ว <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Adios ครับผม